แสงตะเวนกำลังตกดินครับโอ้ย ตะวันกำลังชิงพบ เราก็เดินเล่น ตามสวน อันนี้ธุรกิจมืดครับ ธุรกิจมืด พอได้ใช้ เฮ็ดพอได้ใช้ พอบ่ได้ซื้อครับ เฮ็ดเอง เบิดแล้วค่อยมาเผา ประมาณครับ อันนี้ก็จะเป็นฟืนเลย ง่าลำไยที่เราตัดลงมานี่ครับ เราจะเก็บไว้เฮ็ดฟืน เถียงนาน้อย แต่ตอนนี้มันไม่มีที่อยู่แล้ว มีของเต็มเลย นี่ไม้กำลังสิเฮ็ดเรือนครับ ที่ที่เราจะสร้างบ้าน โอ้ รก มีแต่หญ้า นี่ครับ บรรยากาศ บรรยากาศท้องไร่ท้องนา ยังสวยเลยครับ เทิงเรือนก็กำลังเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน บรรยากาศครับ มาสู่บรรยากาศ ในรอบปี ปีหน้าพู้นล่ะครับ ก็สิได้มาสูดอีกเที่ยหนึ่ง อยู่ดีมีแรงครับ พามาชมเบิง อากาศบ้านนอกครับ อากาศบ้านไร่บ้านนา ก็จะประมาณนี้ครับ อากาศท้องไร่ท้องนา อันนี้ก็สิทางเข้ามาบ้านครับ ทางขึ้นบ้านครับ อันนี้ปลาบักน้อยนาครับ ปลาบักเขียบ ปลาบักเขียบครับ ปลาบักเขียบ ขอบคุณครับ